เพื่อนๆครับผมปลูกผมถาวรมา สอง ปีแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ว่าผลที่ปลูกไปเป็นยังไงบ้าง รวมถึงจะมาคุยกับคุณหมอเบนซ์ว่าปัจจุบันนี้มีเทคนิคการปลูกผมอะไรใหม่ๆบ้างครับ ไปดูกันครับ
เพื่อนๆครับการปลูกผมของผมเนี่ยเริ่มจากหัวล้านแบบนี้เลยนะ แต่ที่ผ่านมาทุกคนเห็นผมเต็มหัวเพราะว่าใส่วิกติดกาวแบบนี้ครับ สอง ปีก่อนผมได้มาปลูกผมด้วยเทคนิค FUT จำนวน สามพันห้าร้อย graft กับคุณหมอเบนซ์ที่ Grow and Glow Clinic ผ่านไป หนึ่ง ปีผมก็ขึ้นดีครับ แต่ผมปลูกเฉพาะส่วนด้านหน้า ถ้าหันไปมองข้างหลังจะเห็นเป็นหัวล้านไข่ดาวแบบนี้ครับ หรือหากใครมองผมจากด้านบนก็จะเห็นแบบนี้เนี่ยแหละ ปีที่แล้วผมเลยตัดสินใจไปปลูกผมอีกหนึ่งรอบตรงบริเวณหัวล้านไข่ดาว รอบที่สองปลูกไป สองพันห้าร้อย graft และตอนนี้ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งปี รอบนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ รวมถึงถามคุณหมอด้วยว่ามีเทคนิคอะไรในการปลูกผมใหม่ๆ บ้างหรือเปล่า แต่ก่อนไปรีวิวจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่า Grow and Glow Clinic เนี่ยย้ายจากสะพานควายมาอยู่อารีแล้วครับ ถ้าลงรถไฟฟ้าอารีก็เข้าทางซอยพหลโยธิน เจ็ด ได้เลย เดินเข้ามาเลยเซเว่นไปสักหน่อยแล้วก็เดินเข้าซอยอารีสี่ครับ คลินิกเนี่ยอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าประมาณ เก้าร้อย เมตรครับ ถ้าเรียกวินมอเตอร์ไซค์มาจากปากซอยก็บอกว่าให้มาหมู่บ้านสีฟ้า เดินเข้ามาบ้านเลขที่ เก้า หลังนี้เลยครับ Grow and Glow Clinic ใครอยากมาพบคุณหมอผมแนะนำให้จองมาก่อนนะครับ เราจะได้นั่งรอไม่นาน คุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกผมถาวรโดยเฉพาะครับ วันนี้ผมนัดคุณหมอเพื่อทำการตรวจประเมินการปลูกผมครบ หนึ่ง ปี แต่จริงๆเนี่ยเลยมาเป็น หนึ่ง ปี สาม เดือนแล้วครับ คุณหมอก็จะบันทึกภาพไว้นะครับ อันนี้คือผมก่อนปลูก ส่วนรูปนี้จะปลูกไปแล้วประมาณ สาม เดือนครับ เท่าที่คุยกับคุณหมอผมที่ผ่าตัดปลูกขึ้นมาก็ขึ้นดีมากครับ แต่ผมก็แอบกังวลใจนะ เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีผมแอบร่วงบ้าง
สมมติเราปลูกผมไปแล้วครับคุณหมอแล้วผมร่วงแค่ไหนถึงจะเรียกว่ามันผิดปกติครับ
หนึ่งร้อยเส้นต่อวันคือรวมทุกกิจกรรมที่ที่เราทำต่อวันเนี่ย
อืม
ถ้าไม่เกินเนี้ยอยู่ในระดับที่โอเค การที่เราใช้ชีวิตประจำวันทั้งวันเนี่ยเราไม่สามารถไปนับไปนับได้ขนาดนั้นหรอก
ครับ
ส่วนตัวหมอหมอเอาเอาคร่าวๆว่าแบบสักห้าสิบอะไรเงี้ยหมอก็ยังพอ
อืม ครับ โอเค
พอไหว
งั้นสบายใจแล้วเพราะว่าร่วงประมาณแปดเซน
อ๋อโอเค
ผ่านไปปีครึ่งแล้วหลังจากนี้มันก็จะมันมันจะมีมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกไหมคุณหมอ
เต็มที่ก็เส้นอ้วนขึ้นหน่อย
อ่า
อีกนิดหน่อย แต่ถ้าถามหมอนะ ก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหพึบอะไรขึ้นมาขนาดนั้นน่ะอืมอ่ะของคุณบูมปลูกและยาและอีก
ครับ
choice หนึ่งที่น่าลองอ่ะคือพวก PRP ก็น่าลอง คุณบูมรู้สึกยังไงบ้างข้างหน้าอ่ะจำตัวเองได้ไหม
โอ้ย <laughs> จำไม่ได้ตั้งแต่ห้าเดือนแรกที่ทำคือมันเปลี่ยนไปเลยครับคุณหมอก็คือแบบเราสามารถอะตอนห้าเดือนแรกเราก็จะแบบไว้ผมสั้นๆอะไรของเราได้เลย
อืม อ่ะถ้าหมุนดูรอบๆ คุณบูมหมอขออนุญาตนะคะโอเคหมุน
ได้ เดี๋ยวมุกหมุนให้ครับ
โอเคโอเค
<laughs> หมุนให้ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ
อ่า
จริงๆอ่ะหลายๆคนไม่เข้าใจว่าทำไมหมอทำ FUT ให้คุณบูมครั้งแรก เพราะว่าหลักๆแล้วเราตั้งใจจะ
อืม
plan แล้วว่าเรามีครั้งที่สอง ซึ่งการที่หมอจะทำจำนวน FUE ออกมา หกพันสามร้อย กว่า graft เนี่ย เป็นไปได้ค่อนข้าง ยาก เพราะว่าทั้งหมดเราต้องการจำนวนเยอะนะคะ ถามว่าคุณบูมมีโอกาสทำครั้งที่สามได้ไหม อยากทำไหม
ทำได้ไหมครับ แหม มันมาขนาดนี้แล้วเราก็อยากให้มันเต็มนะอืม
<laughs> อ่า จริงๆอ่ะ ครั้งที่สามคุณบูมทำได้
อ่า
ก็จริงๆแล้วก็สามารถทำวิธีเดิมได้นะคะ แล้วก็สามารถทำวิธี เอฟ ยู อี ได้
เพื่อนๆบางคนอาจจะกังวลเรื่องแผลปลูกผมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าแผลปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง จริงๆพอผมยาวขึ้นมาเนี่ยเราก็แทบจะไม่เห็นแผลแล้วครับ แต่ถ้าเกิดต้องโกนหัวก็อาจจะเห็นเป็นเส้นจางๆอยู่เล็กน้อยครับ
ตอนนี้หลายคนน่าจะสงสัยแล้วก็มีคำถามมาเยอะมากเลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยการปลูกผมนะไม่ว่าจะเป็นแบบการปลูกผมถาวรนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ยู อี FUT เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีเทคนิคใหม่อะไรเพิ่มมาบ้างหรือเปล่าหรือนอกจากการปลูกผมถาวรแล้วเรามีตัวเลือกอ่าเป็นตัวเลือกอื่นไหมว่าถ้าเราไม่ปลูกผมถาวรไม่อยากผ่าตัดตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรมาอัปเดตบ้างครับคุณหมอ
โอเค ถ้าพูดถึงเรื่องของการปลูกผมก่อนนะคะ ตอนนี้คนจะได้ยินเรื่องของ long hair ปลูกผมแบบ long hair เยอะมาก จริงๆต้องบอกว่า คอนเซปต์ของการปลูกผมอ่ะ มันยังคงเหมือนเดิมแหละ ก็คือถ้าเป็นผ่าตัดที่เป็นกรีดและเย็บเนี่ยคือ เอฟ ยู ที ถ้าเป็นเจาะเนี่ยคือ เอฟ ยู อี แต่ว่ากลุ่มพวกมันจะมี มันจะมี มันจะมีที่แยกออกมาเนาะ ก็คือ non shaven เอฟ ยู อี กับ long hair จริงคือ long hair เอฟ ยู อี ซึ่งมันแตกต่างกับ เอฟ ยู อี สมัยดั้งเดิมแค่ว่า หนึ่ง ถ้าเป็น เอฟ ยู อี สมัยดั้งเดิม เราจะต้องโกนผมสั้นเหมือนเป็นทรงนักเรียนเนาะ แล้วก็ผมที่เอาออกมาเนี่ยมาปลูกก็จะเป็นผมสั้นๆ อ่ะ อันนี้เรียก Shaven เอฟ ยู อี ทีนี้พอเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันเก่งมากขึ้น เราสามารถลุยเจาะผมคนไข้โดยที่ ไม่จำเป็นต้องโกนเลย ก็คือเราสามารถเจาะแบบเนี้ยยาวๆเจาะได้เลย ซึ่ง
อ๋อ
การแบบการทำแบบข้างหลังไม่โกนเนี่ย ก็จะแยกออกมาเป็นว่า non shaven หรือ long hair non shaven คือไม่โกนข้างหลัง แต่เครื่องมือหมอเนี่ย ตอนเจาะไปเนี่ย มันจะตัดทำให้ที่ได้มาเป็นผมเส้นเล็ก ตอนปลูกปลูกเป็นสั้น
อ่า
อ่า long hair เหมือนกันข้างหลังไม่โกน แต่เครื่องมือไม่ตัดผม ได้เป็นยาว
อ๋อปลูกปุ๊บยาวเลยเย็นนึกปุ๊บยาวเลย
อ่าอ่า ทีนี้
อ่า
ความแตกต่างมันคือ คุณ คุณบูมจำได้ใช่ไหมคะว่าพอเราปลูกไปสักพักอะอาทิตย์ที่สามมันก็จะร่วงก่อน
ครับผม
อ่า ไม่ได้หมายความว่าปลูก long hair ปุ๊บเรายาวเลย
ครับ
อันนี้เป็นความเข้าใจของคนที่ไม่รู้ อ่า
น่าจะน่าจะเป็นลูกเล่นเหมือนประมาณว่าก่อนไปปลูกผมผมจะเข้าใจว่าเอ้ยเราต้องไปโกนผมประมาณนึงอ่าอ่าอ่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้อง
อ่าอ่าอ่าใช่ ไม่ต้องมาแบบนั้นเลย
มาแบบนั้นเลยแล้วคุณหมอก็ปลูกได้เลยแล้วมันอาจจะ drop กลับไปเท่าเดิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะยาวใหม่
ใช่ ถูกถูก ใช่ ใช่ ใช่
มันก็จะดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ถูก
คนอื่นไม่ไม่รู้ไงครับคนอื่นไม่รู้ว่าเราไปปลูกผมมา
ใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่เทคนิค เอาเขาเขาใช้คำแล้วกันเนาะ เป็นยังเป็นคนคงคอนเซปต์เดิมแต่ด้วยพัฒนาการของเครื่องมือที่มันสามารถทำอย่างนั้นได้
ครับ งั้นต่อมาแล้วนอกจากปลูกผมถาวรปัจจุบันมีเทคนิคอะไรมาอัปเดตไหมครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่ถ้านอกจากปลูกผมถาวรเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็มาโฟกัสเรื่องการฉีดเนาะ ในอดีตเนี่ยก็จะมีการฉีดแบบเอาเลือดตัวเองออกมา แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปที่หนังศีรษะ ก็คือที่เขาเรียกว่า
ครับ
PRP
อือฮึ
หลังๆก็จะเริ่มมีสารอย่างอื่นมากมาย มีทั้งเอ่อไปเจาะเอารากผมตัวเองไปเข้าเครื่อง แล้วก็ได้ solution มาฉีดเอ่อหรือถูกหรือพวกกลุ่มสารสกัดจากเอ่อพืชและสัตว์ที่เขาเรียกว่า exosome มีมีช่วงนึงที่คนถามเรื่อง exosome เยอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่างานวิจัยมันยังค่อนค่อนข้างจำกัด
อ่า
หมออาจจะพูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่ามัน work หรือเปล่า เพราะหมอคิดว่างานวิจัยหรือทำในคนเนี่ยมันยังไม่มากพอ ส่วนตัวถ้าคิดว่าจะลองฉีดอะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนตัวคิดว่า evidence ของ PRP อ่ะยังเป็น evidence ที่ยังค่อนข้างคุ้มค่ามากที่สุด
อืม
ด้วยราคาที่ไม่ได้แพงมาก กับด้วยผลลัพธ์ที่เราเห็นจำนวนคนไข้แบบจริงๆ ชัดๆอ่ะค่อนข้างเยอะ แต่เรื่องอื่นๆที่เขาพยายามทำพวกสเต็มเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังอยู่ใน on process อยู่
อ่ะสุดท้ายครับอัปเดตราคาการปลูกผมของ Grow and Glow Clinic
ตอนนี้ของคลินิกใช่ไหมคะปี
ฮะ
สองพันยี่สิบห้า ถ้าหมออ่ะอยู่ที่ graft ละ เก้าสิบห้า บาท อันนี้คือ
อ่า
normal price นะคะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้
ยังยังยังไม่ขึ้น คือตอนนี้เราวุ่นวายอยู่กับการเปลี่ยนออฟฟิศอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ขึ้น
อืม ฮะ
แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยก็อาจจะมีตามเวลาไป แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นค่ะ
ครับ
แต่จะมี non shaven กับ long hair ที่
อืม
หมอก็ทำเหมือนกัน
ราคาต่างไป
อันนี้ราคาจะต่างกันถ้าเป็น
ฮะ อ่า
non shaven จะราคา ร้อยห้าสิบ บาทต่อ graft
อื
อ่า
ม
ถ้าเป็น long hair สองร้อย บาทต่อ graft
อ่า
ใช่ อันนี้อันอันเป็นอันที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ไม่รู้นะคะก็
เพราะเครื่องมือใหม่กันแล้วก็เทคนิคใหม่ทั้งหมดเลยอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ เราเราก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าก็ pricing ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตามความยาก
อื
อ่า
ม
ก็เป็นเป็นหนึ่งใน FUE แต่ถ้าเป็น FUE แบบโกนเนี่ยก็ก็ยังราคาเดิม
ครับ
เก้าสิบห้า
อ่าแล้วเมื่อกี้เห็นคุณหมอพูดถึง PRP ที่คลินิกก็มี
ที่คลินิกก็มี PRP ค่ะ ที่คลินิกเนี่ย
ครับ
ถ้าทำรายครั้งจะตก หมื่นหนึ่งพัน บาท
ครับ
แต่ถ้าที่นี่มีเป็นคอร์สตอนนี้คือ สี่ ครั้ง สองหมื่นแปดพัน
อ่า
ประมาณนี้
โอเค ได้ครับก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอบ้าครับขอบคุณคุณหมอเบนนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของเส้นทางการปลูกผมของผมเองที่ Grow and Glow Clinic ครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาในเรื่องการผมร่วงผมบางหรือผมน้อย อยากให้มาปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ เพราะบางเคสเนี่ยถ้าเริ่มเป็นอาจจะไม่ต้องปลูกผมถาวรก็ได้ ยังมี supplement และวิธีอื่นในการรักษาอีกครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ข้อมูลในการปลูกผมหรือการดูแลผมในเทคนิคต่างๆ สามารถติดตามคุณหมอเบนได้เลยครับ ที่เพจของ Go and Grow Clinic หรือช่อง YouTube Grow and Glow Clinic ก็ได้นะครับ และตั้งแต่ปลูกผมกับคุณหมอเบนซ์ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ สาม ปี ผมจะอยู่กับผมไปนานแค่ไหนเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ในช่องนี้เลยครับ และขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคอนเทนต์นี้กันมาอย่างยาวนาน หวังว่าจะเป็นทางออกสำหรับเพื่อนๆ ที่มีหัวล้านผมบางผมน้อยได้เช่นกันนะครับ และเพื่อนๆยังสามารถชมคอนเทนต์วิดีโออื่นในช่องผมได้ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผม พาผมไปยอด แปดแสน Subscribe ฝากไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon เอท ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ